โอเคครับอ่าวันนี้สวัสดีนะครับ คุณอยู่กับช่างมดและช่างเอ็มนะครับดวงเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาสอนอะไรครับ
Activate ครับ
อ่าวิธีการ activate อ่า activate เรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาสอนวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ใช้งานไปได้สักพักหนึ่งตอนนี้ T สิบ มีเฟิร์มแวร์ใหม่มานะครับ ให้ทุกท่านอัปเดต ขั้นตอนในการอัปเดตมีอะไรครับอ่าโอเค เรามาดูที่หน้าจอรีโมทนะครับของหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะขึ้นฟ้องว่า เฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ available นะฮะให้เราทำการกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่รูปโดรนนะครับสัญลักษณ์โดรนแตะเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็น นะฮะว่าเขามีเฟิร์มแวร์ใหม่มานะครับอ่าเฟิร์มแวร์ใหม่นี่จะเป็นเวอร์ชั่นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม ห้า สอง นะครับโอเคสำหรับใครที่ต้องการจะอัพเฟิร์มแวร์นี้นะฮะ ให้เลือกทั้ง สอง อันนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ update all นะฮะ สิ่งที่สำคัญคือ หนึ่ง เราต้องเปิดตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ และเปิดตัวลำนะครับ ให้เขาเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ควรมีเกินครึ่งนะครับ ถ้าเต็มก็จะดีมากเลยนะครับ พร้อมกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียรนะครับ และดีๆ แรงๆนะครับ จะได้เร็ว โอเค หลังจากนั้นเราก็กด update all ไปได้เลย นะครับ ตัวลำจะทำการอัปเดตนะครับเนี่ยฮะเขาจะเขียนว่าเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้เขาจะบอกเลยครับว่าอีกใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะเสร็จอะไรเงี้ยครับ ขึ้นอยู่กับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของ ของแต่ละท่านนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มีหน้าที่แค่ทำอะไรครับ
กินกาแฟรอครับ
กินกาแฟรอนะครับ โอเค กินกาแฟรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าเนี่ยฮะเขาก็จะขึ้น ตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ่าสองสองเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเคเนี่ยครับ รอไปจนกว่าเขาจะขึ้นว่าอัปเดต complete เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนอัปเดตเสร็จ โอเค ตอนนี้นะครับ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะปิดเปิดปิดเปิดอะไรของเขาอ่าช่างเขา เท่าที่จับเวลาดูเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ นะฮะ อ่าเขาจะบอกว่า อัปเดตเสร็จนะครับ ก็คืออัปเดตเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค หลังจากอัปเดตเสร็จนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดเรามีแบตเตอรี่หลาย ๆ ก้อนนะครับ ก็ให้เราเอาแบตเตอรี่ที่มีอยู่มาอัพทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อ่ะอันนี้ที่ก้อนเก่านะครับ ก้อนที่เราทำการอัพเฟิร์มแวร์แล้วไม่ต้องทำนะครับ เขาจะอัพตัวแบตเตอรี่ให้พร้อมเลยนะครับ โอ้ยกไม่ขึ้นครับ อ่าโอเค นะครับ ให้เราเอา อ่าแบตเตอรี่ก้อนอื่นนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำการอัปเดต
แต่ต้องแบตต้องเกินครึ่งนึงนะครับถึงจะอัพ
ใช่ต้องแบตแบตต้องเกินครึ่งนะครับ เสียบปุ๊บเปิด โอเค เปิดเหมือนปกตินะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราถอยหลังไป นะครับ นะฮะถอยไป แล้วก็ทำการรอนะครับ นะฮะรอไปเลย โอเค ลิงก์กันเรียบร้อยนะครับ นะฮะ นะครับ โอเค ขึ้นว่า Aircraft Connect Connected เรียบร้อยนะฮะ นะครับ ให้เราทำการรอสักครู่นะครับ เขาทำการเช็คเฟิร์มแวร์นะครับ เราเข้าไปดูที่สัญลักษณ์โดรนก็ได้ครับ แตะเข้าไป นะครับ อ่า แบตเตอรี่จะเป็น เวอร์ชัน สองจุดสี่ นะครับ นะฮะ เรารอสักครู่ อ่า เนี่ยครับ เขาจะเด้งขึ้นมาบอก Aircraft Battery Module Version Do not match นะครับ ก็คือนะครับ คนละเวอร์ชันกันแบตเตอรี่ให้เราทำการกด อัปเดตได้เลย นะครับ อัปเดต now นะครับ อันนี้ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะฮะ ในการอัปเดตแบตเตอรี่นะครับ เราก็ปล่อยไปเลยสังเกตง่ายๆ ขณะอัปเดต ตัวแบตเตอรี่เราจะกระพริบแค่สองดวงกลางนะครับ จะกระพริบประมาณนี้นะฮะ ข้อควรระวังคืออะไรครับ ขณะอัปเดตแบต
อย่าไปปิดแบตนะครับผม
อ่า อย่าปิดแบต อย่าไปปิดหรือว่าอย่าดึงออกโดยเด็ดขาดนะครับ
อย่าดึงออก
แบตเตอรี่ที่ขณะทำการอัปเดตอยู่นะครับ ถ้าเราไปดึงออกเลยเนี่ยนะครับ จะทำให้ตัวบอร์ด นะฮะ
ค้างนะครับ
ค้างนะครับ แล้วก็คืออาจจะทำให้แบตเตอรี่เกิดความเสียหายได้นะครับนะฮะโอเค อันนี้ก็คือรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ทุกๆก้อนนะครับนะฮะรอจนกว่า จะเสร็จนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตแบตเตอรี่ทุกก้อน นะครับ แค่นั้นก็ พร้อมใช้งานแล้วนะฮะสามารถใช้งานได้ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ โอเค ผม ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับหลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จแล้ว เราต้องตั้งค่าอย่างไรบ้างนะครับ ให้เขาอยู่ในสถานะ พร้อมบินเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ย นะฮะเขาจะไป เฟิร์มแวร์ล่าสุดเนี้ยเขาจะไปตั้งค่า เกี่ยวกับ ในตัวโดรนนะฮะหลายคนอัปเดตเสร็จแล้วจะบินไม่ได้บ้างนะครับ จุดดาวหายไปบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปต่อไปว่าจะตั้งค่ากลับมาเหมือนเดิมนะครับ ในเบื้องต้นน่ะเพื่อให้มันใช้งานได้เป็นอย่างไรนะครับโอเคนะฮะถ้าท่านใดสนใจนะครับ DJI T สิบ T ยี่สิบ นะครับและ T สามสิบ นะครับโอเค ทักมานะครับ ราคาพิเศษนะฮะโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าช่างมดโดรนเกษตรและช่างเอ็มนะครับนะฮะ ทักมาได้ทั้งทาง YouTube นะครับ หรือว่าทางเพจ Facebook เพจช่างมดโดรนเกษตร แล้วก็เพจ
ช่องเอ็มโดรนเกษตร
ช่างเอ็ม
มวยทำเรือ
ช่างเอ็มมือทำรวยนะครับโดรนเกษตรนะครับ สามารถทักได้นะครับ ทักได้นะครับ แจ้งว่านะครับอ่าเป็นลูกค้าจากทาง YouTube ช่อง YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะสามารถทักได้เลยนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะดูส่วนลดพิเศษของเรานี่ส่งฟรีสอนฟรีถึงที่อยู่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็หลังบริการการขายนี่สามารถสอบถามมีปัญหาอะไรหน้างานนะครับ ติดต่อสอบถามได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ดูแลกันไปยาวๆนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ